เดี๋ยวจะเป็นสีเขียวไปโดยทันที
แหมวันนี้ก็จุ่มมาป้อนข้าวน้องแพทค่ะอู้กินใหญ่เล
โอ้ยกินใหญ่เล
ย
ย
แม่ทำอะไรกิน
ไม่ทำให้ใหญ่กินเขียวเขียวกินเก่งด้วยเว้ยโอ้ย
ผักเขียวเขีย ว น้องแพท
แพ้เลยไม่เอาลูกอันนี้ไม่กินลูก
น้องแพท
เล่นรถ
น้องแพทครับ
ไม่กินรถลูกไม่กินน้องแพทลูก
เจ๊ต้องเคาะเรียกมัน โอ้ โอ้หิวมาก
โหป้อนไม่ทันป้อนไม่ทันป้อนไม่ทันใจเหรอลูกโอ้ยหิวอ่ะ
หิวมาก
โอ้ยไม่ทันใจป๋า โอ้ยหิวมากโอ้ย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  โอ้ยตายแล้วลูกน้ำซุปหน่อยสิน้ำซุปหน่อยสิ
ดูสิ น้ำซุปโอ้
ใจเย็นลูกโอ้ยตายแล้ว โอ้ยเละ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 
กินนะลูกเขียวๆมันก็กินนะ เอ
โอเค
อ
เอา กินนะลูกอ่ะ
อ่า
เขียวก็กินลูกกินเก่งลูกอุ้ยกินเก่ง
โอ้โห จ้ะ
จ้ะ
มายักหน้าด้วย เร็วๆหน่อยชี้
เอาสิโอ้ยไม่ทันใจ ป๋า อ่ะ โอ้ยตายแล้วลูก
อืม อืม
อ่ะมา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 
อืม
อ่ะมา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 
อืม
โอ้ยหิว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 มากเลยค่ะ
อืม อืม มีขำด้วย
จะหัวเราะก็จะหัวเราะจะกินก็จะกินอ่ะลูก อ่ะลูกอ่ะ
น้องแพท
น้องแพทลูก เก
อืม่
งลูกโอ้ยเก่งที่สุดเลยค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
หิวยิ้ม
อร่อยไหมจ๊ะกดจูป้อนเร็วๆมันจะยิ้มมากเลยอ้าวโห
เก่งอะลูกเก่งเก่งกินน้ำซุปลูกโอ้ยไหลลูกไหลไหลไหลเงยหัวไปข้างหลังเลยลูก
อื
เก่งลูก
ม อย่าก้มนะลูกก้มมัน
ก้มแล้วมันก็ไหลสิลูก
มัน
ไม่สนใจอะไรสนใจรถ
จ้าเอลูกครับ มามาทางนี้อ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย อืม
เขียวหมดแล้วมึง
อร่อยไหมใครมาป้อนข้าวหนูวะอืม
อ่ะลูกอ่ะ โอ้ยเก่ง